สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมานำเสนอวิธีการแปลงไฟล์ PDF นะครับ เป็นไฟล์ Word นะครับ บางครั้งนะครับเรา ทำงานนะครับ เราอยากจะ ได้ข้อมูลไม่ใช่ว่าไปคัดลอกของคนอื่นมานะครับ แต่เราจะได้ข้อมูลตรงนี้เพื่อมาปรับปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ แก้ไขแก้ไขนะครับ แก้ไข งานนะครับ จากไฟล์ PDF นะครับ เรามาดูนะครับลักษณะของไฟล์ PDF มีหลากหลายลักษณะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นตัวอย่างไฟล์นะครับ ไฟล์ PDF นะครับที่ มีอยู่นะครับอันนี้ลักษณะจากที่แปลงไฟล์จาก Word เป็น PDF นะครับ แล้วก็ ในเมื่อเราอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถ คลุมดำและ Copy นะครับ Copy นะครับ แล้วก็เอาไปวางในโปรแกรม Word นะครับ อ่ะโอ้โทษทีโทษทีอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละเอาใหม่นะเอาใหม่นะ อืม ทำการคัดลอกนะครับ Copy นะครับ และเอามาวางใน Word นะครับ อ่านะครับ เมื่อกี้มีปัญหาเอ่อพวกสระอำใช่ไหมครับ สระอาสระอำนะครับ นะ อันนี้วิธี ลักษณะหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบไหนเอ่ย อ่าอันนี้เป็นรูปภาพเลยนะครับ แบบนี้เป็นรูปภาพไม่สามารถคลุมดำได้เลยก็ปีเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นบรรทัดย่อ อันนี้ก็สามารถอันนี้จาก Word มาเหมือนกันครับ คลุมดำ Copy นะครับ คัดลอกนะครับ แล้วมาวางใน Word ดูนะครับ อ่า ทีนี้ก็ได้นะครับนี่บางทีเขาก็ Copy มานะครับ อ่าสร้างเนาะสร้างไว้ก็สามารถ Copy ได้นะครับ แต่บางอันนะครับก็อย่าตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ แบบนี้ สระอำหาย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็โชคดีไปนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไฟล์พวกเป็นรูปภาพแบบนี้แหละครับ ท่านจะทำยังไงนะครับเนี่ยนะ อ่าผมมีวิธีนะครับมีวิธีนะครับ มา มาบอกให้ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้า Google เลยนะครับ Google นะ เข้า Google นะครับ เข้าไป Google เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์ ค้นหาคำว่า ไฟล์ นะครับ ค้นหาคำว่า ไฟล์ Eagle นะครับ E A G L E Enter นะครับ เป็นไฟล์แรกนะครับ ไฟล์ Eagle นะครับนะ คลิกเลยหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมา สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า PDF converter ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกลูกศรนะครับ เลือกเลยนะครับ pdftoword นะครับ อ่า ครับ ลองดูไฟล์แรกกันนะครับ ผมก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ไปนี่ขั้นตอนที่หนึ่งคือ choose file นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ที่เราจะทำการแปลงไฟล์เนาะ ยกตัวอย่าง อันไหนเอ่ยเมื่อกี้ลืมไปละอ่ะตรงนี้ไฟล์ตรงนี้เนาะ อ่าบทที่สี่นะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ บทที่สี่ นะ อ่าบทที่สี่นะครับ ครับ เลือกบทที่สี่ Open นะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดขึ้นมาไว้อยู่ในระบบนะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมานะครับ ให้ไปเลือกตรง use โอ ซี อาร์ นั่นแหละครับ ถูกต้องละ select language นะครับ แล้วก็มันจะมีทั้งภาษาไทยใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์ไทย กด enter นะครับ จากนั้นมีภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็กดภาษาอังกฤษเลยนะครับ อ่ะโอเคละ ทีนี้ก็กด convert now นะครับ ระบบก็จะทำการ แปลงไฟล์เนาะ แปลงไฟล์นะครับ ก็จะใช้เวลานานสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ไฟล์ที่เราแปลงไฟล์นะครับ นี่ อันนี้ผมทดลองแล้วนะครับ ไฟล์เดิมมันแหละนะครับนี่นะ เเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ เดี๋ยวลบอันเก่าทิ้งก่อนเฮ้ยนี่สับสนนะ นี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ เอ่อ เป็นไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์ PDF ที่ เป็นรูปแบบของสแกนออกมานะครับเนาะเป็นลักษณะเหมือนรูปภาพนะครับ มันสามารถไม่สามารถ copy ได้นะครับ ไม่สามารถ copy ตัวอักษรได้นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ มันมีหลากหลายวิธีนะครับ อาจจะใช้ ไลน์ นะครับ ในการบันทึกหน้าจอแล้วก็เอาลงแล้วก็สแกน อันนี้ได้ทีละน้อยเนาะ ที่ ไลน์ นะครับ หรือว่าเข้า Google Drive นะครับ เข้า Google เข้า Google Drive ก็ก็ได้ แต่ก็ตัวอักษรก็ยังไม่มานะครับ อ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอมพิวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลอง ดาวน์โหลดมาดูนะครับ นี่ เปิดดูนะครับว่าผล จะออกมาแบบไหนนะครับ อ่านะครับ มันก็ต้องมีการ ปรับปรุงเล็กน้อยนะอ่าให้ให้ มันได้นะครับ นี่ แล้วก็คลุมดำเนาะ แล้วก็เปลี่ยน ฟอนต์นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ขนาดนะครับ อ่าแล้วก็จัดรูปแบบนะครับ นี่แล้วก็ จัดรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็มีบางบางตัวนะครับที่ที่ยังหายไปนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ยังขาดยังขาดไปอีกก็ ใส่เข้าไปนะเข้าไปนะครับ ก็ดีดีกว่าที่ที่เราเราเราจะ เอ่อโทษทีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แก้ไขเล็กน้อยนะครับ สระอำ อ่าไม่ได้ก็ มีตัวนี้มา กวนใจอีกแอบสระอีนะครับนอกนั้นก็โอเคนะครับ เราก็ไล่ดูดีกว่าที่จะมาทำหมดเนาะ อ่า อะไรประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แก้ไขดู นะมันมีบางตัวนะครับบางตัวก็ได้นะครับเพราะว่ามันมาอะไรครับมันยากนะครับมันมาจาก ไฟล์ PDF ที่เป็นรูปภาพนะครับมันสามารถทำได้นะ อ่าโอเคทีนี้เรามาดูในกรณีของ ไฟล์ที่มีปัญหาตรงนี้อ่าที่ว่าเราเข้าไปแล้วมีสระอำใช่ไหมครับคือไฟล์ตรงนี้เนาะหนังสือราชการนี้เอาลองดูนะครับลองดู ถ้าไฟล์รูปแบบนี้จะได้ไหมนะครับ เออไปที่ไหนเอ่ย ปึ๊บ ไปแถบตรงนี้ไหมเนาะอ่า ปึ๊บ convert to PDF มาแล้วนะครับก็ไปที่ เลือกนะครับเลือกไฟล์ อ๋ออันนี้มัน Word to PDF นี่นี่สัญลักษณ์เอาใหม่นะ มีรูปภาพบังหน่อย อ่า convert to PDF เออเราก็ลบตัวนี้เออลบลบ ให้ไปอยู่หน้าเว็บเดิมแหมไฟล์ Eagle ตรงนี้นะ อ่าแล้วก็จะเจอตรงนี้อ่านี่ไงเจอแล้ว PDF convert นะครับคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ pdftoword ตรงนี้นะครับ จากนั้นแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับเลือกไฟล์เมื่อกี้ชื่อว่าไฟล์ เชิญประชุมใช่ไหมครับ ตรงนี้เนาะ ใช่ไหมใช่ไหม ตรวจสอบวิธี ไฟล์หนังสือราชการเชิญประชุม เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงนะครับ Open นะครับ อ่าจากนั้นนะครับอันนี้น่าจะมีเฉพาะภาษาไทย ก็ใส่คำว่าไทยไปนะครับ Convert now อ่าเราก็จะทำการ แปลงไฟล์นะครับนะตอนนี้ก็ กำลังแปลงไฟล์นะครับ เรามาดูผลงานเมื่อกี้ก่อนรอเนาะเป็นการรอนะครับนี่เห็นไหม เยอะเลยนะครับอันนี้ก็ ทุ่นแรงได้ได้เยอะเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ลองไปดูเนาะลองไปใช้ดูนะครับ อืม ถ้าไม่ได้ก็ให้ลอง refresh ดูนะครับ ถ้ามันนานๆแบบนี้นะ ให้ลอง refresh ดูนะครับ อ่า มาแล้วนะครับเห็นไหม ลองดูสิ ปึ๊บ โอ้ มาทั้งคุดด้วยนะครับ <laughs> นะครับ เปิดดู อ้าว อันนี้ไม่มา เป็นตาราง อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นะ เพราะว่าต้นฉบับ Word อาจจะทำหัวนี้เป็นตารางนะครับ ข้อความอยู่ตรงนี้นะ อันนี้สระอำมานะ อ่า นะ สระอำมานะครับ ก็เป็นฟอนต์นะครับ นี่ เป็นฟอนต์นะครับ ถ้ามาแหงไปก็ตรงนี้นะครับ แถวตรงนี้นะครับ นะครับ มาไหม สระอำ โอเค สระอำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีข้อดีเนาะ ข้อดีนะครับ เว็บนี้โอเคเลย ใช้ได้เลยนะครับ เอ่อ ลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองอีกตัวหนึ่ง นะ ลบ ลบตรงนี้ทิ้งกันนะครับ อ่า ลองอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฟล์ PDF อันนี้แปลงไปแล้วเนาะ เป็นรูปภาพนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับ อ่า นี่นี่ อันนี้เป็นไฟล์แบบสแกนมาเลยนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกับอัน อันที่สี่แล้วนะครับ แต่เราจะลองดูเนาะ เราจะลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ มีภาษาอังกฤษไหม มีนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ซี เอช สอง นะครับ บทที่สอง ลองอีกครั้งนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ ให้ไปที่เว็บไซต์เหมือนเดิมเลยตรงนี้นะครับ เอ่อ แถบเมนูตรงนี้ convert to PDF ไม่ใช่ละ ต้อง ต้องกลับละนะครับ คลิกก่อน อ่า enter ก่อนนะครับ ยังไงนะ ยังไงนะ image to Word เอ่อ convert convert to PDF นี่ไง PDF to Word ไม่อยู่แถวบริเวณนั่นตรงนี้นะครับ อ่า PDF to Word แล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ก็ up ดูนะครับ นี่เนาะ ซี เอช ทู นี่นะครับ ซี เอช สอง Open นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกว่าเป็นไทยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ จากนั้นก็ convert convert now นะครับ เราก็จะทำการแปลงไฟล์ให้นะครับ นี่ process ละนะครับ ถ้ากรณีถ้ามันเหมือนเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันนานแล้วก็ทำไมครับ กด refresh นะครับ อันนี้ห้าสิบหกละ เมื่อกี้ไม่ขึ้นเลขเลยนะครับ นะครับ ห้าสิบหกเอาห้าเหมือนเดิม ก็ยังไงครับทำการ refresh เนาะ refresh รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการนี้นะ เราเปรียบเทียบนะครับ ไฟล์แรกก็เป็นลักษณะไฟล์รูปภาพเหมือนกันนะครับ เป็นไฟล์ PDF ที่เป็นรูปภาพนะครับ อันที่สองนี้จะเป็นที่แปลงไฟล์จาก Word มาเป็น PDF แล้วก็สามารถ Copy ได้แต่สระอำหายแต่วิธีนี้ก็ช่วยได้นะครับ สระอำหยิบมานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นไฟล์ที่เป็นรูปภาพแบบเห็นชัดเจนนะครับ ว่ามีขอบดำมีอะไรต่างๆ เหมือนใช้รูปภาพเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเรามาลุ้นกันดูครับ ว่าได้หรือไม่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการคลุมดำเอาเปิดเปิดการใช้งานตรงนี้ก่อน คลุมดำเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นฟอนต์นะครับ เป็นฟอนต์นะ เป็นฟอนต์นะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ เอ้ยเอามาคลุมดำเนาะ เป็นฟอนต์นะครับ ตัวอักษรนะครับสิบหกลองดูนะครับ เอ่อแท็บแล้วก็ไปจัดให้ให้เป็น เอ่อให้ดีๆนะครับเนาะ อันนี้ก็อันนี้แบบไฟล์แบบที่ว่าเป็นไฟล์รูปภาพเลยนะครับนี่ <laughs> ดูซิว่าอ่ามันจะแปลงไฟล์ได้ได้เยอะไหมนะครับ นี่ยังยังติดขัดอยู่นะครับนี่ อันนี้อ่าภาพอาจจะยังไม่ชัดนะครับ <laughs> ระบบก็นึกว่าเป็นเป็นสระอำข้างบนนะแล้วก็แค่ลบแล้วก็ใส่มหาอากาศไปนะครับนี่เห็นไหมครับเนาะอืมปฏิบัติเออนะครับ แล้วก็ไล่ดูตรงนี้อ่านะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยใช้ได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอักษรที่เป็นเอ่อ Word ตรงนี้อ่ะโอเค นี่ก็ดูดีๆ นี่ นี่อีกนะ นี่ โอ้โห แปลงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าต้นฉบับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ภาพไม่ค่อยชัดเนาะ เป็นอ่า PDF แบบประเภทที่เขาสแกนมาเป็นอ่าอะไรนะ รูปภาพเลยนะครับ แล้วก็ไม่ชัดด้วยนะครับ ถ้าชัดนี่อาจจะโอเคเลยนะครับ ถ้าชัดนี่อาจจะชัดเจนนะครับ อาจจะแปลงไฟล์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับภาษาอังกฤษก็มานะครับ ตรงนี้นะอ่ะโอเคนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เว็บตรงนี้เนาะเว็บชื่อว่าเว็บเอ่ออะไรนี่ File Eagle นะครับ File Eagle นะครับ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ตรงนี้นะครับ ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองนะ ลองท่านท่านลองทำทำดูเนาะลองมาทำกันดูนะครับนะอันนี้ก็เป็นวิธีการแปลงไฟล์รูปแบบหนึ่งนะครับ ไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Word นะครับ อาจจะช่วยให้การทำงานของท่านได้ ง่ายขึ้นนะครับนะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะลองลองไปใช้ดูนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ